คลิปนี้เรามากันที่เกม Genshin Impact ที่หน้าสุรสถานกัน หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจช่วยเหลือน้อง Nahida เทพเมือง Sumeru ให้เป็นอิสระจากนักปราชญ์ผู้ชั่วร้ายได้สักที ใครที่อยากรู้ว่าช่วยน้องแล้วเมือง Sumeru จะเป็นยังไงต่อ ก็อย่าลืมไปเล่น quest เนื้อเรื่องให้จบบทที่ห้ากันด้วยนะครับ พอ patch สามจุดสอง เข้ามาเนี่ย ทุกคนต่างก็อวยน้อง Nahida เต็มไปหมดเลย เพราะว่าเป็นเทพเมือง Sumeru ที่น่ารักมาก ใครๆก็อยากได้น้องเข้าทีมกันหมด และแน่นอนว่าช่อง HikaLuces ในคลิปนี้ ก็จะมาอธิบายความหมายของชื่อของเทพประจำเมือง Sumeru ทั้งสองชื่อก็คือ Nahida และ Kusanali ว่ามาจากภาษาไหน แปลว่าอะไร และมีความหมายแฝงต่อเนื้อเรื่องอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากชื่อ Nahida ที่เป็นชื่อตัวละครอย่างเป็นทางการก่อน โดยชื่อนี้เป็นชื่อที่ใช้แสดงออกภายนอกเหมือนคนธรรมดาทั่วไป ซึ่งชาวเมืองจะไม่รู้ว่าน้องเป็นเทพแบบชื่อเวนติจงหลีหรือเอนั่นเอง Nahida มาจากคำภาษาเปอร์เซีย นาฮิด ซึ่งเป็นคำที่นิยมใช้ตั้งชื่อผู้หญิงเหมือนกับนิลูเป๊ะเลย โดยชื่อนาฮิดมาจาก Anahita ซึ่งเป็นเทพีแห่งน้ำตามความเชื่อของเทพปกรณัมเปอร์เซียโบราณ ซึ่ง Anahita เนี่ยเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์ การรักษาและปัญญา จะเห็นได้ว่าชื่อนี้สอดคล้องกับคอนเซปต์ของเมือง Sumeru ที่เป็นเมืองแห่งปัญญา และมีธีมเป็นธาตุไม้นั่นเอง ซึ่งเทพ Anahita เนี่ยยังมีคอนเซปต์ที่คล้ายคลึงกับเทพสรัสวตี หรือภาษาไทยเรียกว่าสุรัสวดี ที่เป็นชายาของพระพรหมในศาสนาฮินดูอีกด้วย เพราะเทพสรัสวตีเป็นเทพแห่งน้ำศิลปะและปัญญาเหมือนกันเป๊ะ สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างอารยธรรมอินเดียและเปอร์เซียสมัยโบราณด้วย นอกจากนี้ นาฮิดในภาษาเปอร์เซียยังแปลว่าดาวศุกร์ได้อีก อันนี้ก็ตอบได้ไม่ยาก เพราะว่าดาวศุกร์มันสวยไง เป็นดาวสว่างที่สุดบนท้องฟ้าทำให้คนโบราณนิยมตั้งชื่อเทพผู้หญิงกับดาวศุกร์แบบเทพวีนัสหรืออโฟรไดต์ของโรมันและกรีกนั่นแหละ ชื่อตัวละคร Nahida ผ่านไปแล้ว มาดูที่ชื่อเทพของน้องที่ชาวเมืองใช้เรียกกันก็คือ Kusanali บ้าง Kusanali เป็นภาษาบาลีแปลว่ากอหญ้า หากดูจากความหมายแล้วเป็นชื่อที่ธรรมดามาก สำหรับระดับเทพไม้ทั้งที ควรต้องยิ่งใหญ่กว่านี้สิ แบบรุกขเทวตา เทพองค์กรที่แปลว่าเทพแห่งต้นไม้ คำนี้คนไทยน่าจะเก็ตเพราะว่าเราเอามาใช้ในคำว่ารุกขเทวดาเนี่ยแหละ ขณะที่ชื่อ Kusanali มาจากกุสนาฬิชาดก ที่เป็นนิทานชาดกที่เล่าเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า กุสนาฬิชาดกเรื่องนี้ เล่าเรื่องพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเกิดเป็นพระโพธิสัตว์ชื่อว่ากุสนาฬิเทวดา ที่เป็นเทพประจำกอหญ้าและไม่ได้สำคัญอะไรมากนัก แต่วีรกรรมของพระองค์ในชาดกเรื่องนี้คือท่านได้ไปช่วยรุจาเทวดาที่เป็นเทพองค์ใหญ่ประจำต้นไม้มงคล ไม่ให้โดนตัดไปทำเป็นพระราชวังของพระราชาในเรื่อง โดยกุสนาฬิเทวดาแปลงร่างเป็นกิ้งก่าเลื้อยไปบนต้นไม้แซงว่าต้นไม้นั้นผุพังไม่สมควรตัดเอาไปสร้างบ้านสร้างวังทำให้รุจาเทวดาโชคดีไม่ต้องเป็นโฮมเลสหรือเทพไร้บ้านเพราะโดนตัดไม้อีก จากชาดกเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าแม้กุสนาลิจะเป็นเทวดาที่ยศศักดิ์ต่ำกว่าแต่ก็สามารถช่วยเหลือเทวดาองค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ และสอนเรื่องการคบเพื่อนว่าควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยไม่เกี่ยงฐานะว่าจะรวยหรือจนกว่า เปรียบเทียบกับเนื้อเรื่องในเกม Genshin น้องกุสนาลิเป็นเทพเกิดใหม่ที่ยังไม่ได้มีพลังอำนาจเท่าเทพองค์ก่อนคือรุกขเทวตา แต่ก็พยายามเรียนรู้และช่วยเหลือชาวเมือง Sumeru อยู่เรื่อยมาแม้ว่าตัวเองจะโดนนักปราชญ์จับขังอยู่ในสุรสถานมานานหลายปี แต่ตอนนี้น้องกุสนาลิเป็นอิสระแล้วนะถึงตัวจะยังเล็กจิ๋วแต่อนาคตจะได้เป็นเทพไม้ที่ยิ่งใหญ่แบบที่รุกขเทวตาได้ฝากฝังไว้แน่นอน นอกจาก Nahida และกุสนาลิแล้ว น้องยังมีชื่อที่สามที่เป็นชื่อที่แท้จริงด้วย แต่ตรงนี้ต้องเตือน spoiler alert เลยว่าสำหรับคนที่ยังเล่นเนื้อเรื่อง Sumeru บทที่ห้ายังไม่จบ และยังไม่อยากเสียอรรถรสให้ข้ามไปดูตอนท้ายได้เลย สำหรับคนที่เล่นจบหรือไม่กลัว spoil ก็ลุยต่อกันได้เลยครับ ชื่อสุดท้ายของน้องคือบูเออร์ซึ่งถือเป็นหนึ่งในชื่อของปีศาจเจ็ดสิบสองตน ใน Lesser Key of Solomon เช่นเดียวกับบาบาทอส โมลักซ์ บาว หรือไพมอนที่เราคุ้นเคยกันดี ตรงนี้ก็เป็นปริศนาต่อไปว่าเหล่าเทพเกมเกนชินที่มีชื่อประจำตัวเป็นชื่อปีศาจจะมีผลอย่างไรต่อเนื้อเรื่องเกมนี้ ก็ต้องรอติดตามกันจนจบ quest เมืองสเนชนายาเลย ก็ถือว่าเนื้อเรื่องเกมนี้ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะ รออีกสักสามปีน่าจะรู้กัน ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับที่มาและเกร็ดความรู้ของน้อง Nahida เทพไม้ประจำเมือง Sumeru ในคลิปนี้ เรียกว่าตั้งชื่อน้องได้ตรงกับข้อเท็จจริงและเนื้อเรื่องในเกมกันเลยทีเดียว สำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อหาในช่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง HikaLuces รวมถึงเพจ Facebook ว่าด้วยเรื่องของภาษากันด้วย และสำหรับคนที่ต้องการสนับสนุนการทำคอนเทนต์สาระความรู้เรื่องต่างๆของช่องนี้ สามารถ donate มาตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนจอได้เลย โอเค ก่อนจากกันผมจะมาเปิดกาชาส่งท้ายว่าผมจะได้ Nahida มาเล่นกันไหมเอ่ย มา ลุย สีทอง เลเซอร์ เย้ ได้ Nahida แล้วเว้ย โอ้ ไม่หลุดเลทเยี่ยมมาก ได้เบนเน็ตแถมอีก เยี่ยม ได้ทั้ง Nahida ได้ทั้งเลเซอร์ ได้ทั้งเบนเน็ต โอเค คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ